คุณผู้ชมเคยคิดไหมว่าถ้าเราสามารถทำงานจากที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ คุณจะเลือกอยู่ที่ไหนสำหรับใครหลายคนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่จากฝั่งตะวันตกคำตอบคือประเทศไทย และตอนนี้เมืองไทยไม่ใช่แค่สถานที่สำหรับมาพักผ่อนในช่วงวันหยุดอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นบ้านหลังที่สองของคนกลุ่มหนึ่ง ที่กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ คนกลุ่มนี้ที่เรียกตัวเองว่า digital nomad ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากระแสการทำงานแบบไม่ต้องมีออฟฟิศไม่ต้องตอกบัตรหรือมีสูตร หรือเดินทางแล้วรถติดแต่เช้ากำลังกลายเป็นทางเลือกยอดนิยมของคนรุ่นใหม่ที่มาจากต่างประเทศที่พัฒนาแล้ว และประเทศไทยก็กลายเป็นหนึ่งในจุดหมายอันดับต้นๆที่พวกเขาเลือกมาใช้ชีวิต ว่าแต่ digital nomad คือใคร ง่ายๆเลยก็คือคนที่ทำงานจากระยะไกลได้ ใช้แค่แล็ปท็อปกับอินเทอร์เน็ตแรงๆ ก็สามารถทำงานจากชายหาด คาเฟ่หรือมุมเงียบๆในป่าบนภูเขาได้แล้ว พวกเขามาจากหลายประเทศหลายช่วงวัย บางคนยังหนุ่มเพิ่งจบมหาลัย บางคนอายุหลัก 4 หลัก 5 แล้ว บางคนโสด บางคนมีลูกติด บางคนทำงานคนเดียว บางคนมาพร้อมทีมเล็กๆ และที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ คนกลุ่มนี้หลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่ชายผิวขาวในวัย 20 ปลายๆเท่านั้น แต่เริ่มมีกลุ่ม digital nomad ผิวดำ หรือกลุ่ม LGBTQ ที่รวมตัวกันเป็น community เล็กๆ อยู่ตามหัวเมืองต่างๆของไทย เช่น เชียงใหม่ ภูเก็ต และเกาะพะงัน และเมื่อรัฐบาลไทยเริ่มออก Destination Thailand Visa หรือเรียกสั้นๆว่า DTV มันก็เหมือนเป็นการเปิดประตูบานใหม่ ให้คนกลุ่มนี้ได้เข้ามาใช้ชีวิตในไทยแบบยาวๆ วีซ่านี้อนุญาตให้พวกเขาอยู่ในไทยได้นานถึง 180 วัน ต่ออายุได้อีก 180 วัน รวมแล้วเกือบปี ลองคิดดูสิครับว่าถ้าคุณหลงรักความสงบของเกาะเต่า หรือชอบบรรยากาศคาเฟ่ในเชียงใหม่ แถมยังมีอินเทอร์เน็ตแรงๆ ให้ทำงานได้ทุกวัน แล้วจะมีเหตุผลอะไรให้รีบกลับ เหมือนอย่างแคลร์เจ้าของช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Clack TV หญิงชาวอังกฤษวัยกลางคนผู้หลงรักเมืองไทยมาตั้งแต่วัยเด็ก เธอเคยเรียนที่เชียงใหม่ เคยแต่งงานกับคนไทยและมีลูกชายวัย 16 ปี ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เธอเดินทางไปมาระหว่างอังกฤษกับไทยอยู่ตลอด และตอนนี้พอมี DTV เธอก็รู้สึกเหมือนได้กลับบ้านแบบไม่ต้องคอยนับวันหมดวีซ่าอีกต่อไป อีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจมากคือซานเชส หนุ่มอังกฤษวัย 20 ปีที่ตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตอย่างสิ้นเชิง เขาคือ digital nomad เต็มตัว ทำงานจากการเทรด Forex และสร้างรายได้หลักแสนต่อเดือน ฟังดูเหมือนเทพนิยายใช่ไหมครับ แต่เบื้องหลังมันไม่ได้ง่ายแบบนั้น ย้อนกลับไปเมื่อ 8 เดือนก่อน เขายังอยู่ในลอนดอน เมืองหลวงที่ค่าครองชีพสูงลิ่ว ชีวิตของเขาเป็นแค่กิจวัตรเดิมๆ ตื่นมาเทรด กิน นอน ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น เขาบอกว่าการใช้ชีวิตในลอนดอนตอนอายุ 20 ปี มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าครอบครัวของคุณไม่ได้รวย เพราะค่าห้องเช่าก็ปาไปเดือนละ 2,000 ดอลลาร์ ข้าวของทุกอย่างแพงแบบไม่มีเหตุผล และผู้คนก็ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ จุดเปลี่ยนสำคัญคือเจเพื่อนสนิทของเขาได้เจอกับปัญหาชีวิต เขาจึงตัดสินใจบินมาอยู่เกาะสมุยซานเชสเลยตามมาด้วยแบบไม่มีแผน แค่ตั๋วเที่ยวเดียว แต่มันเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เขาเริ่มใช้ชีวิตที่เกาะสมุยใช้เวลาอยู่กับเพื่อน เทรดเงินออนไลน์และขยายเครือข่าย digital nomad หลังจากเจต้องกลับอังกฤษกระทันหันเพราะเพื่อนประสบอุบัติเหตุซานเชสก็ตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่ในคอนโดหรูใจกลางกรุงเทพ และชีวิตใหม่ของเขาก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจัง คุณผู้ชมครับ และทำไมคนกลุ่มนี้ถึงเลือกเมืองไทย เหตุผลหลักเลยคือค่าครองชีพต่ำ แต่คุณภาพชีวิตสูง ซานเชสบอกว่าเงินแค่ 2-3 พันดอลลาร์ต่อเดือนเขาก็สามารถอยู่อย่างราชาในไทยได้ เขาสามารถมีบ้านดีๆ อาหารอร่อย อินเทอร์เน็ตแรงๆ และไม่ต้องเครียดเรื่องเงินทุกบาททุกสตางค์ แต่ที่อังกฤษเงินเท่านี้เขาแทบอยู่ไม่ได้ แถมยังไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตจริงๆด้วย แต่ที่เมืองไทยเขาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ อีกข้อสำคัญคือเครือข่ายหรือ community เมืองไทยเต็มไปด้วย digital nomad จากทั่วโลกซานเชสเรียกสิ่งนี้ว่าสมุยเอฟเฟกที่ที่คุณสามารถเจอเพื่อนใหม่ๆได้ง่าย และสร้างเครือข่ายคุณภาพที่คบกันได้ตลอดชีวิต นอกจากเรื่องเงินและเพื่อนซานเชสบอกว่าที่อังกฤษเต็มไปด้วยข้อจำกัดทั้งเรื่องกฎระเบียบสังคม การเมืองหรือแม้แต่บรรยากาศอึมครึมตลอดเวลา ฝนตกทุกวันคนไม่ค่อยยิ้ม แล้วใครอยากใช้ชีวิตอยู่ที่แบบนั้นล่ะ ในขณะที่เมืองไทยมีความอิสระ คุณสามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการ เดินไปไหนมาไหนก็มีแต่คนยิ้มให้ แม้แต่ผู้หญิงไทยเขาก็ยังรู้สึกว่าสุภาพและน่ารักกว่าผู้หญิงในอังกฤษเยอะมาก ซานเชสบอกว่าถ้าเขาไม่กล้าออกจากประเทศอังกฤษในตอนนั้น เขาคงไม่มีวันรู้เลยว่าตัวเองก็สามารถเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองได้ขนาดนี้ เขาคงไม่มีทางได้เรียนรู้การพึ่งพาตัวเอง คงไม่มีทางรู้จักตัวตนของตัวเองจริงๆ ทุกวันนี้เขาทำเงินได้มากขึ้น มีเพื่อนดีๆ รายล้อมธุรกิจเติบโตและมีชีวิตที่เขารัก เขาอยากบอกทุกคนว่าถ้าคุณมีโอกาสลองย้ายมาอยู่เมืองไทยดูสักปี หรือถ้าไม่ใช่ไทยก็เลือกที่ไหนสักแห่งที่คุณรู้สึกเชื่อมโยง ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เพื่อคุณภาพชีวิต ความสุขและความอิสระที่คุณคู่ควรจะมี บางทีการใช้ชีวิตให้เต็มที่ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราหาเงินได้เท่าไหร่ แต่อยู่ที่ว่าเราใช้ชีวิตได้แค่ไหนต่างหาก จากนี้นะครับเราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่ได้เข้ามาแสดงความเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้กันบ้างนะครับ โดยคนแรกนะครับเขาได้แสดงความเห็นว่า ตอนนี้ฉันเพิ่งอายุ 18 ปีอาศัยอยู่ที่โปรตุเกส และตอนนี้ฉันเป็น day trader ด้วย ฉันเพิ่งวางแผนมัดจำเพื่อที่จะย้ายเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ 2 ห้องนอนที่เกาะสมุย ในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ ฉันดีใจที่เห็นว่าคุณไปไกลแค่ไหนจากการแค่ย้ายไปอยู่ที่ประเทศไทย ฉันก็แทบรอไม่ไหวที่จะได้เจอประสบการณ์แบบเดียวกันกับคุณ ชาวต่างชาติอีกคนนะครับที่เคยอาศัยอยู่ในประเทศไทย ก็ได้แสดงความเห็นนะครับว่าฉันก็ย้ายมาอยู่ในประเทศไทยแล้วเป็นเวลา 12 ปีที่นี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดที่ฉันเคยทำความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นของคนไทยที่ได้เข้ามาแสดงความเห็นนะครับเขาเป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ที่ต่างประเทศ คนนี้นะครับเขาบอกว่าหลังจากที่ฉันเติบโตในกรุงเทพและได้อาศัยอยู่ในอเมริกาเหนือมาเป็นเวลา 6 ปี ฉันพูดเลยอย่างมั่นใจว่าสุดท้ายแล้วฉันก็จะย้ายกลับไปบ้านเกิดและไปตั้งรกรากที่นั่นอย่างแน่นอน ที่นั่นเป็นสถานที่โปรดของฉันที่สุดในโลกแล้วสิ่งที่สำคัญที่ฉันอยากจะพูดเกี่ยวกับการย้ายมาอยู่ในประเทศไทยของผู้คนจำนวนมากก็คือ พวกเขาไม่ได้สำรวจวัฒนธรรมท้องถิ่นที่แท้จริงของที่นั่น ประเทศไทยมีอะไรมากกว่านั้น ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร บาร์ คลับ โรงแรม และสถานที่ต่างๆมากมายที่รองรับชาวต่างชาติ แต่หากคุณต้องการใช้เวลาที่นั่นให้คุ้มค่าที่สุด ฉันขอแนะนำให้คุณก้าวออกไปจากเขตความปลอดภัยของคุณ และลองสัมผัสกับวัฒนธรรมท้องถิ่น เรียนรู้ภาษาขั้นพื้นฐาน เดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยรู้จัก และลองเปิดใจพูดคุยกับคนท้องถิ่น และลองทำกิจกรรมที่คุณอาจรู้สึกไม่สบายใจในตอนแรก แต่สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นประสบการณ์ที่คุณจะจดจำไปต่อชีวิต ชาวต่างชาติอีกคนนะครับบอกว่าฉันเองก็ย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยแล้ว 8 ปี มันเป็นการตัดสินใจที่ดีในชีวิตของฉัน ชาวลอนดอนอีกคนบอกว่าฉันก็จะย้ายไปอยู่ในประเทศไทยในเร็วๆนี้เหมือนกันในฐานะนักเทรด ฉันจะเดินทางไปพร้อมกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ตอนนี้ลอนดอนมันไม่ใช่ที่ที่จะอยู่อาศัยอีกต่อไป ชาวลอนดอนอีกคนหนึ่งนะครับ เขาได้แสดงความเห็นว่าเรื่องราวของคุณน่าสนใจและคุณได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดคือการออกจากสหราชอาณาจักร หากฉันไม่มีลูกและหลาน ฉันก็คงทำแบบเดียวกันกับคุณ เพราะผู้ชายและผู้หญิงในสหราชอาณาจักรพวกเขาหยาบคาย ความเห็นต่อไปเป็นของคนไทยครับ เขาบอกว่าฉันเป็นคนไทยที่เคยไปเที่ยวอังกฤษมา 2-3 ครั้ง ที่นั่นทุกอย่างแพงมาก เงินปอนด์ก็แพงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเทียบกับเงินบาทไทย ฉันหมายถึง 1 ปอนด์สามารถกินได้แค่ 1 มื้อ แต่ในไทย 1 ปอนด์สามารถกินผัดไทยหรือข้าวพร้อมเครื่องเคียง 1 หรือ 2 อย่างได้ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็สามารถหาอาหารได้ในราคานี้ แต่ถ้าคุณไปที่ห้างสรรพสินค้าคุณก็ยังสามารถกิน3มื้อได้ในราคาเพียงแค่ 3 ปอนด์เท่านั้น และนี่ก็คือเรื่องราวที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ